สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดซุปหน่อไม้นะ มื้อนี้ก็บ่ได้กินซุปหน่อไม้แต่โดนแล้ว มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดซุปหน่อไม้กินเนาะ ก่อนอื่นเฮาสิมาซอยข้าวก่อน นึ่งข้าวไว้แต่เช้าละ <laughs> สิเฮ็ดซุปหน่อไม้กับทอดปลาทูนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ เดี๋ยวซอยข้าวก่อนเนาะ เว้าเรื่องซุปหน่อไม้ก็บ่ได้กินเหิงแล้วได้พี่น้องเอ้ย ส่วนหลายจะกินปูกินปลา มื้อนี้ก็เลยว่าสิมากินซุปหน่อไม้นะ <laughs> กินหลายก็บ่ดีเด้ หน่อไม้ก็ได้ ส่วนหลายดาสิแกงเอาเนาะ ส่วนพวกซุปพวกนี้จะบ่ได้ค่อยเฮ็ดเลยนะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแฮงๆ ตื่นเช้ามาก็เลยบ่ได้ลุกก็เลยพี่น้องเอ้ย นอนดีนอนคัก เลยตื่นสวยแน่มื้อนี้ก็ได้ ขอเฮ็ดกับข้าวเลย ไปกินข้าวบ่ทัน <laughs> ไปหาเฮ็ดซุปหน่อไม้ เฮาสิมาโค่อันนี้ก่อนนะ โค่กระเทียมหมูหอมไว้ใส่ซุปหน่อไม้ โค่เอานะ โค่ใส่กับแจ่วออกมา โค่ไปจนพริกกระเทียมสุกพุ้นละ เฮาสิมาล้างผัก ไว้ซอยใส่ซุปหน่อไม้ให้มันจ้ะ ປາທູຕໍ່ເລີຍ ຢ່າໃຫ້ເສຍເວລາ. ໃສ່ປາທູລົງໄປ.
ຕົວນີ້ຕົກໃສ່ໝໍ້
ເຮົາຈະເອົາເບິ່ງອາກາດເດ້. ເຮົາທອດປາທູປາໄວ້ແລ້ວ ເຮົາຈະໄປເຮັດຊຸບໜໍ່ໄມ້. ມາ ດຽວເຮົາຈະມາເລີ່ມຕຳແຈ່ວກ່ອນນະ ຕຳແຈ່ວເຮັດຊຸບໜໍ່ໄມ້. ເຮົາຈະເອົາໜໍ່ໄມ້ລົງໄປແລ້ວນະ. ເຮົາກໍບໍ່ສຸກໝົດນະ ເພາະວ່າໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍໆ ແກງໄວ້. ໄດ້ແລ້ວ ເຮັດສູ່ກິນເລີຍນະ. ເຮົາຊິມາປຸງລົດຊາດກັນເລີຍນະ. ໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວລົງໄປ ຕາມດ້ວຍນ້ຳປາແດກ. ແລ້ວກໍຕາມດ້ວຍຜົງໂມໂນ ແລ້ວເຮົາກໍຈະມາຍວກໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ. ຫຼາຍມັນຊິແຊບເປັນໃຊ່ໄໝ ແຕ່ວ່າໜ້າຈະບໍ່ເຜັດໄປເລີຍນະ ເພາະວ່າໜໍ່ໄມ້ເຮົາຄືວ່າຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຕຳໄປຕຳມາມັນຈະຍຸບລົງ. ແລ້ວເຮົາກໍຈະໃສ່ຜັກບົວຫົວຫອມລົງໄປ ຕາມດ້ວຍນ້ຳມະນາວສັກເລັກນ້ອຍ.
ເກືອໆ ຈັກໜ້ອยมันจะแซ่บเนาะ. จ้า มาชิมเบิ่งรสชาติกัน ไม่จาง แซ่บๆ ต้องนัวๆ ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ มาแหงเข้าไป ไปตำมันเข้าไป ปาด หลายแฮงพี่น้อง เต็มจานเลยนะ แห้งแล้วแล้ว ไปกินกัน เดี๋ยวไปเบิ่งปลาทูเฮาก่อน สุกยังนะ มาทุกคน อ้าว สุกแล้ว โอ้ อีกตัว มาต่อไป สุกแล้ว แล้วแล้วพี่น้อง ไปกินข้าวนำกันแซ่บๆ แนวกินเฮาก็แล้วแล้ว นี่ทอดปลาทู มีผักกับพร้อม มามามา กินข้าวนำกันจ้า มามามาพี่น้อง ใส่มือ กินซุปหน่อไม้กับทอดปลาทูเช้านี้ ແລ້ວເລີຍເດີ ມື້ນີ້ຊິກິນຊຸບໜໍ່ໄມ້ກັບທອດປາທູ. ນີ້ມີຜັກກັບພ້ອມ ແຕງກວາກັບໝາກຖົ່ວພູນະພີ່ນ້ອງ. ມາກິນເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນເດີ. ເຮັດຊຸບໜໍ່ໄມ້ມື້ເຊົ້ານີ້ກະ ມາ ແຊບໆ ກັບທອດປາທູເຂົ້າກັນ ແຊບ. ຖ້າເປັນຊຸບໜໍ່ໄມ້ໄລ່ມັນຊິແຊບກວ່ານີ້. ອັນນີ້ມັນໜໍ່ໄມ້ນີ້ບໍ່ຄ່ອຍແຊບ. ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ທີ່ເຮົາໄປຕົ້ມເອົາມາຕຳມາຊຸບແຊບໆ. ອັນນີ້ກໍແຊບ. ໂອ້ຍ ຫິວເຂົ້າ ຄືນນີ້ໄດ້ກິນເຂົ້າ ລົດຫຸ່ນ. <laughs> ເຮົາຕຳຫຼາຍໂພດ ລົດຊາດມັນກໍເລີຍຊິບໍ່ຄ່ອຍເຜັດ ກໍເລີຍ ອີວ່າຊິມີເຮັດໝົດ ແຕ່ວ່າກໍໂທດ.
ยำยากต้องค่อยๆ กิน
เผ็ดคาง
หมดถุงน่ะ บ่เห็นมันมาหลายมื้อเลย ไปพี่น้อง มื้อนี้ก็กินข้าวแล้วแล้ว ขอตัวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อนเด้อ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ บ๊ายบาย.